จิบกาแฟเบาๆ นี่
Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows, I'm keeping busy. Don't know if
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นอกบ้านคาเฟ่ครับผม
second guessing. Would you stay with me if the world was ending?
เอาละครับนี่ครับเราจะกินพิซซ่านะครับนี่
If the world was ending. If the world was ending.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่นอกบ้านคาเฟ่นะครับ เป็นร้านกาแฟร้านใหม่นะครับเนี่ยบรรยากาศดีครับวันนี้ อร่อยครับอร่อยจริง
It's getting late, wanna fade away into the ocean waves. I don't wanna stay carrying this weight that will never go away. Are we falling deeper? Are we just pretending? Would you stay with me if the world was ending?
เวลาเปิดครับจันทร์ถึงศุกร์ครับสี่โมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับผมส่วนวันเสาร์อาทิตย์ครับเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะครับผม
Ending.
เส้นบายพาสค่ะขาเข้าโคราชก่อนถึงปั๊มอะค่ะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
หนึ่งสอง
Was ending.
โอเคครับตอนนี้เราได้เวลากลับบ้านแล้วครับไม่ได้กลับบ้านสิ เราจะไปกางเต็นท์ต่อนะครับที่ผากระดาษเจอกันเด้อ